มาจ้าได้เวลาอ่านนิทานค่ะ It's time to bedtime story มาค่ะ ชอบฟังนิทานมากที่สุด เริ่มอ่านนิทานกันตั้งแต่ตอน baby ปัจจุบัน 2 ขวบ 3 เดือน ต้องเอาเยอะๆ อ่านเยอะๆค่ะมามีเอาอีกค่ะมามีนาดาชอบอันนี้นาดาอยากฟังอันนี้ เมื่อบอกลูกว่ามามีอ่านเหนื่อยแล้วค่ะ ลูกก็ตอบมาว่ามามีไม่เหนื่อยเนาะโอเคค่ะมามีไม่เหนื่อยมามีจะสู้
โอ
อ่านต่อไป อ่านแรกๆ ตั้งแต่ baby ยันขวบครึ่ง ต้องขอร้องฟังเถอะลูก มาดูนิทานเถอะลูกมาที่ปัจจุบันอ่านจนคอแห้งกว่าจะได้นอน
ตัด
ยกตัวอย่างคืนนี้อ่านไปฟังไปทั้งหมด 19 เล่มนั้นก็ดี
เล่ม
เล่มนี้ก็ชอบ เอาดีๆมามีก็คือเกือบตุยค่ะ พูดถึงทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะ กว่าจะชอบขนาดเนี้ย เริ่มจากดูแค่ภาพ เล่าเรื่องไปตามภาพ เริ่มที่จะอ่านประโยคสั้นๆ จนอ่านได้ทั้งเล่ม อ่านได้ยาวๆ อ่านโดยที่ลูกไม่เบื่อ นั่นแหละค่ะ มันใช้เวลาตั้งเกือบ 2 ปีอะทุกคน แรกๆเขาก็ไม่สนใจหรอก อ่านได้แป๊บๆก็ไป แต่พอพูดได้เท่านั้นแหละ บอกเลยว่าทุกคำที่อ่านไปในหนังสือเข้าสมองเขาทุกคำ ลูกจะพูดออกมาจนคุณต้องอุทานว่า เฮ้ยจำได้ได้ยังไงอะอุ๊ยจำได้ด้วย อุ๊ยเก่งมาก บอกเลยว่าเราจะชม เราจะทึ่งจนเหนื่อยเลยแหละทุกคน ลูกจะได้คำศัพท์ใหม่ๆ เรากับลูกก็ได้ใช้เวลาคุณภาพด้วยกัน อ่านหนังสือให้ลูกฟังมีข้อดีเยอะมากจนพูดไม่หมด
เยอะ
อย่างคำที่เขาว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ หนังสือนิทานนี่แหละจะสร้างจินตนาการให้กับลูกของคุณ สู้ๆค่ะพ่อแม่ทุกคน มาอ่านนิทานให้ลูกฟังกันเถอะ